ความเมื่อคืนฝันดีเลย ฝันดีบ่ต้องห่วง
เออ มันพ่อแม่
ฝันดีแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ตึบใส่หน้าเลย
ตั้งกินผักกระเดาครับ คนละช่องเลยครับ
ยิ้มเลย รวมตึบใส่หน้าแม่เลยลูก
ซอยจุกับหมูมรกต
กระจาดไง กระจาดม่วง กระจาดผลไม้มันจะลอยตึบลงใส่หน้าแม่เลย
สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้คุณแม่ออกมาที่สำนักงานผู้ใหญ่บ้านมานะชัยสายจวดพะนะ มาฮอดแล้วก็เบิ่งลูกเบิ่งเต้า โอ้ย พากันกินอีหยังนอนี่ จ้ำหมูมีหมูมกหมูมนบ่ โอ้ เอา ลูกๆ เต้าๆ จ้ำหมูมีหมูมกหมูมนพะนะ เอาลุงตู่ก็ไปจ้ำนำเขาติบัดนี้ <laughs> โอ้ ของมักพะนะพี่น้อง โอ้ โพดโพบักโม่บักแตง มื้อนี้
ลืมหมดโทรศัพท์
คุณแม่ออกมาบ้านเพชรลำเพลินพะนะ มานำหาเสียมพี่น้อง มื้อวานนำหาเต่า มื้อนี้มานำหาเสียม มื้อนี้ มื้อนี้สิมานำหาเสียมมื้อนี้ แต่ว่าเสียมข่อยผู้ใดเอาไปเสี่ยงไว้ไสบุบาดนี่ ข่อยสิมานำหาเสียม มื้อวานข่อยนำหาเต่า
หมูมันบ่
จักสิพ้อบ่พ้อเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้เด้อ สิเอาเสียมไปหยังมาตี สิเอาไปก้น
มาเด้อกินข้าวครับ
น้องไฟขอจำนวนเท่าที่ขอแล้วก็ได้เป๊ะเลย นางก็เลยมาแก้บน
โอ้ มื้อนี้มีทีมงาน เอาสลิงปิงกินคือว่าปากบ่ติงเนาะนี่ โอ้ย อย่ากินคำใหญ่หลาย อยากอาย เบิ่งดู กินข้าวบ่แม่น <laughs> แม่นกินข้าวซ้ำเทลงสางพุ้นบ่ สลิงปิง เฮ้อ ติ เอาทีมผีจ่อปากเป็นได หึ
แซ่บอยู่ แต่สู้ลิงปิงบ่ได้ครับ
โอ้
บ่เบิ่งคุย คุยเนื้อบ่ได้คุยตอนเดียว คุยแต่สามตอน
กินข้าวบ่แซ่บกว่าตั้งลูกตั้งเมียเลยครับ
บ่แม่นกินหมดเทื่อละสามกล่องพุ้นบ่ สลิงปิง
หน้านี่จะลงมาทงแบ่งให้ลูกเต้ามาเลยกินข้าวบ่แซ่บ
กินเทื่อละสามกล่องพุ้นบ่ โอ้โห เอาลูกกบไปไส ลูกกบลูกเขียดคือบ่เห็นเหรอ
ลูกกบลูกเขียดไปใหญ่ขอ
เออ
อยู่คฤหาสน์ไม้นั่งนั่น
สำพอบ่เห็นล่ะแหม่ บ่ได้ยินเสียงนางเนาะ ไปโยะไปย้ายกบ โอ้ ไปย้ายเขียดมาติ
เออ เอาหมู่เอาพวกอยู่พะนะแม่
โอ้ เอา มื้อนี้สร้างบ่มาติมื้อนี้
มื้อนี้มาอยู่บ่
สร้างเฮ็ดห้องน้ำบ่มาติมื้อนี้
มาอยู่ครับ
ติ คือบ่เห็นซั่นเด้
ไป
โอ้ มาช่วงบ่าย
กินดูเนาะ มื้อเป็นเดือนซื้อมาไว้หรอก
แค่ดี
ครับผม
ตัวเบิ่งนู่น ไอ้ตัว
บ่แม่นเบิดเทื่อละสามกองพุ่นบ่ข้าวนั่น
ยำบ่กระลูกไม่ยำบ่เตะเตะต้นต้นนั่นเลย
นี่เลียเลือดเลยติ น้องฟิล์ม น้องฟิล์ม น้องฟิล์มก็อยู่นี่ใช่ไหมลูก ไม่กลับบ้านเลย
เอาตั้งไว้ให้ยัง
ที่นอนเธอที่ไหนล่ะ
เอ๊ะ
แถวนั่นบ่ โอ้
อย่างนั้นฝากกิน
อ้าว คุณแม่กินแล้วบ่ครับ
คุณแม่บ่ได้กินยาก คุณแม่อิ่มแล้ว อิ่มทิพย์
แม่อิ่มทิพย์
อย่างนั้นพอกิน
กินบ่กินก็อิ่มคือเก่า
มีเงินหลังเงินแสนกันไปไม่ได้ครับ 25 บาท จับเลยโต๊ะหรือปาก
อีหยังอะ
น้ำวันมือ วันมือนั่ง 25 บาท จับเลยโต๊ะ
กินข้าวบ่แซ่บเพิ่นว่า
เฮ้ย แต่ว่าก็ดีเด้ คันลิงปิงเล่าไปนี่ รับเลิกก็สิมานอยู่ดอก เพราะว่าเราปากไงนะ ก็สิใส่ก็สิมีแต่เงินเก็บเงินหยัง
ยามใดแซ่บบ่แซ่บเนาะ สลิงปิงนี่เนาะ
เผาสามมื้อ
โอ้
เผามื้อเดียวก็หมด
เด้
เผามื้อเก็บเงินอยู่
เบิ่งทีมงาน กินข้าวโสกันพี่น้อง
แซ่บๆ นำกันเอาทุกคนครับ
กินข้าวโสกัน เว้านัวหัวม่วนกันพะนะ
เดี๋ยวไปปลุกให้ลุงดู เอาเบอร์โทรให้ผมด้วย
เอาค่ามาบ่
ผมเลยผมเลย
เอามันว่าเป็นแนวใหม่ล่ะติลูก ฮะ คาแต่มื้อพุ่นแหม ฮะ เอ็ดดี้ เอาแต่มื้อพุ่นบ่แม่นมันเป็นแนวใหม่ล่ะบ่
อัน
แช่น้ำไว้บ่
ผมเอาไว้ในห้องน้ำแล้วแม่ ค่าครับ ค่าไงผมมาแต่บ้าน
เนี่ยกับหมูแดดเดียว หมูแดดเดียว
สองสาวพราวเสน่ห์ สองสาวพราวเสน่ห์มาแต่ไส <laughs> หมูมรกตอยู่ไสอ่ะ โอ้ย อย่าว่าเถาะ หมูมรกตพะนะ ของยายปวงหั่นติ เอายายปวงส่งมาแบบใดนี่ โอ้ แฟนคลับเหมาให้บัดติ อ๋อ โอ้ย อยากกินบักแตงโมเด้ จังได๋จังสิได้กิน อันนี้บ่แม่นบักแตงโมติ แม่นหยังนี่ บักฮุ่ง เอ้ย บ่แม่นบักแตงโม บักโมแตง
แล้วบอกโง่สัตว์
นึกว่าแม่นบักโมแตง
เออ เราหายไปเยอะได้สดป่ะคะ ค่ะ เรามาจั่วต่อกับคุณแม่สุภาพ อุ้ย คือสวยแท้มื้อนี้
มาแต่ออกมา มาในสุด
มาในสุดขาว
คุมโทนขาว
คุมโทนขาว สวยมาก คิดถึงอ่ะ ไม่เจอตั้งกี่วันนะโม
ดู มาดูไอ้นั่นน่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงผัก ได้ยินว่ามันเหี่ยวขนาด โอ้ หมูมรกตแม่ตีของยายพวงตีนี่
แม่นค่ะแม่
เอาเป็นตาแซ่บของเราอยู่ดอกไป
แซ่บๆ ค่ะ ช่วงนี้มันมีแดด
เออ ขอบคุณเอฟซี
หม้อมาเบิ่งบอกว่ามันเหี่ยวหม้อ
มันมีคนอันดูให้แม่
นี่
ล้างมือมาหันสิ อันเอฟซีว่าแม่คือบ่ไปเบิ่งแปลงผัก แปลงผักที่แม่ปลูกไว้บ่แม่นมันเหี่ยวเบิดละสิ ได้ยินว่าบ่มีคนหดพะนะ เอฟซีว่า
แต่ว่าอันนั้นตายเลยนะ
โอ้ ทำไมอ่ะ มันเป็นอย่างนั้นล่ะ มันลวกเหรอ หรือว่ามันลดแรง เขาลดแรงละมั้งนี่ โอ้ย พี่น้อง มึงดูเป็นตาเล็บตน ผักข่อยเบิ่งนี่ พ่อเขาเจ้าว่าอั่นบอกแม่สุภาพว่าออกไปเบิ่งแน่ว่าซั่น ผักอีแม่บ่แม่นมันเหี่ยวเหมือนละติพะนะ บ่มีคนหดให้ว่าซั่น
ฝักบัวหดบัดนี้ โอ้ย แต่ว่าหอมเกิดดีดี
หอมเบิ่งดูนั่น
อันนี้ก็หอมแห้งเลยนะ
เจ้าน้อยก็ได้กินเด้นี่ เจ้าน้อยก็ได้กินเด้ หอมมันน่ะ เบิ่งดูนั่น
หอมเกิดนะ
นั่น พุ่น อันนั้นก็คือ แบบว่าเวลารดน่ะ อย่ารดแรง ต้องรดผิวๆ ไปเนี่ย
อ๋อ ให้มันเป็นละออง
รดฝักบัวนี่วิธีหดนี่เฮ็ดจั่งซี้ หดไปจั่งซี้ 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 เว้นเลี่ยมไปจั่งซี้
ปิง แห้งปิงปิงกะหลายโพดเนาะ
โอ้ย กะสิมาหดเอาคักเอาแน่ มันก็ล่มเป็นลาวตัว ลูกเอ้ย
ปิงปิง
ก็บ่ใช่แนวแนวนี่ เดี๋ยวคุณแม่จะหดให้ดู เพราะว่าหยังมาที่พี่น้อง มันงาม คันงามแล้วบัดนี้พอคันหดแบบว่าบ่ฮู้วิธีหดนี่มันจะล่มเป็นลาวไป เบิ่งดูนั่น ใครจะผักหอมนี่มันก็ผักชีหอม คุณแม่ก็เป็นห่วง เป็นห่วงนำผักนี่ล่ะ เอฟซีเพิ่นว่าแม่คือบ่ออกไปเบิ่งแน่ว่าซั่น เพราะว่าเวลาคุณแม่ไลฟ์สดน่ะ เพิ่นจะบอกว่าให้ออกมาเบิ่งแปลงผักแม่แน่ว่าซั่น ออกไปเพชรลำเพลินไปเบิ่งแปลงผักให้แน่ว่าซั่น แม่โตนว่าซั่น แล้วโอ้ยผู้หด เห็นว่ากระดาษก็สิบ่รู้ตนเนาะสู
ปิงปิงหด
เขาก็ลด
ต้องน้ำหนักตัวปิงปิงอะ
ไม่ ไม่ หดเทียละหน่อยก็สิมาหดอันเทียเดียวมันก็บ่ได้เด้
โอ้ยเนาะ
มันต้องเอาถังมารองไว้นะ
ถังใหญ่ปะคะ
เออ ถังใหญ่มาตั้งไว้นี่ เวลานั้นเขาก็เอาฝักบัว เขาตรงน้ำให้มันเต็มถังแล้วเขาก็เอาฝักบัวมาคอยหด คือแม่หดจังซี่ เพราะว่าน้ำมันบ่ไหลแฮง
ค่ะ ไปซื้อ เดี๋ยวไปซื้อมาตั้งไว้
คนใส่น้ำหลายมันก็สิทั่วไป มันก็สิไหลค่อยๆ บัดนี้ เวลาเฮาสิหดน้ำมันก็บ่เพียงพอ
ค่ะ
ก็ต้องประมาณนี้ บ่ได้ออกมาแต่มื้อพุ้นล่ะพี่น้อง จักว่าจังได๋ นี่ ผู้ใดเนาะ เป็นผู้หด เออ
วิธีการหด
วิธีการรดน้ำ
วิธีการหดแบบถูกต้อง โอ้โห คุณแม่เราสาธิตให้เบิ่งนะคะ
สาธิตเดี๋ยว
เพราะว่าเดี๋ยวมื้อหน้ามื้ออื่นนี่
ข้างนี้ เวลาเราลดเราจะไปลดแรง ถ้าลดแรงก็ล้มเป็นลาวจ้ะ <laughs> ล้มเป็นลาว ก็เคยไปไหนมาน่ะ
ไปนอนบ้านหลังนอกมาค่ะ
ไปนอนบ้านเห็นตะเตือนสิ
บอกว่าตื่นแต่โดดแล้วค่ะ
จ้านอนนี่
นี่หนาไปนอนน้ำค่ะเมื่อคืน
เนี่ยก็ไปนอน
แม่นค่ะ แต่ว่าหอมงามอีหลีเนาะแม่เนาะ
พี่น้องจักหน่อยก็สิได้เก็บอยู่เก็บกิน
แม่นค่ะ
เพราะว่ามันแดดเขาต้องหดมือละเทีย
อืม
คันสองมือสามมือมันหดทีนึงมันจะเหี่ยวเพราะว่ามันเป็นดินอันนี้นะ
อ๋อ
มันเป็นดินเหนียวเหนียวดินแกน
บ่แม่นไอ้ซักจึกบอกมาหดนี่
นี่แหละบางคนเขาก็ไม่เข้าใจรถนะ
ว่าจะหดให้เราอยู่ค่ะพี่น้องอันเราว่าเดี๋ยวอัน สิเฮ็ดให้เบิ่งแล้วว่า
ต้องประมาณนี้เลยพี่น้อง จังน้อยก็ได้ผัดเด้ น้อยก็ได้ผัดกินเด้
แม่นค่ะ
ผักหอมกำลังงามเนาะ
สวย แม่นค่ะ เนี่ย
ไว้ก็ได้อยู่ได้กิน
คุณแม่สุภาพนะคะ มาปลูกไว้
ไว้เขาก็ได้อยู่ได้กิน อันนี้คือผักซี่หอมค่ะพี่น้องจังน้อยก็ได้เก็บ ได้ลาบใส่ก้อยกินกับป่นกับแจ่วได้เบิด เครื่องอันผักหอม ผักหอมที่แม่ปลูกไว้เสียบไว้แต่มือพุ่นเนาะ นี่พี่น้อง คันว่าสั่นเขาก็เอามาอีก มีหัวมันก็มาเสียบที่ให้มันเต็มแปลงเสียบแบบที่แม่เฮ็ด
ค่ะ
ซื้อมาอีกจัก ประมาณจัก200
เมื่อนั้นเขาซื้อ
ซื้อตรงนั้น
อ๋อหมองเก่าเดี๋ยวมาค่ะ
ไปซื้อมาอีกจัก 200
โอเคค่ะ
ซื้อมาแล้วก็มาปาดคือแม่เฮ็ด ปาดแล้วก็เสียบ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 
เสียบ
เนี่ยมันจะงามไปเลยมันจะเต็มแปลงพอดี นี่มันยังว่างอยู่ บางเทีเด็กน้อยมันก็สิบ่เข้าใจ โอ้ยทั่วทิพย์ทั่วแดน
<laughs>
ไม่เข้าใจ เพราะว่าปุ๋ยเขาใส่ไปแล้ว ปุ๋ยเขาใส่ไปแล้วจักน้อยนี่กับหมู่นั่นก็ลกกิน กินกับตำบักหุ่งกินกับป่น
แม่นค่ะ
แซ่บเสย หมู่บ้านคุณแม่ตามหาเต่า มื้อนี้สิมาตามหาเสียมเด้อ หาเสียมบ่ฮู้ว่าเสียมข่อยอยู่ไส ข่อยสินำหาจนว่าพ้อ แต่หมู่บ้านนี่เต่าข่อยไปซื้อ ข่อยซื้ออยู่โกสุม ไปฮอดสารคาม สารคามเมืองใหญ่เมืองเต ตลาดใหญ่ปานใดข่อยไปตามหายังบ่พ้อพี่น้อง บัดนี้ข่อยไปฮอดสารคาม เต่าบ่มี เต่าบ่พ้อ เต่าบ่ได้ ข่อยนำไปฮอดกันทรวิชัย
ป๊าด
ไปฮอดเวียงยืน ไปฮอดกันทรวิชัย ไปฮอดกันทรวิชัย ไปคันสมมุติว่าบ่พ้ออยู่กันทรวิชัย ข่อยสิไปขอนแก่นพู้นแหล้ว มื้อวานนี่ พอดีไปพ้ออยู่กันทรวิชัย
ป๊าด มื้อนี้สิมานำหาเสียม
สินำมาหาเสียมเลยค่ะ
เพราะว่าเสียมเสียค่ะพี่น้องค่ะ
แปลงหนึ่งค่ะ อีกแปลงหนึ่ง แปลงหนึ่ง แปลงหนึ่งก็มีเศร้าเหรอ เศร้าเหรอ บ่ธรรมดา มีไปนำหาเบิ่งเสียมว่าเสียมสิอยู่ตรงไหน ไผเอามา ผู้ใดเอามา แสดงว่าเห็นแล้วจังสิได้ เพราะว่าเสียมอยู่เฮียนข่อย
ผู้ใดลักเสียมเรามาเนาะ
ลักเสียม เอ้า พวกเธอกินข้าวแล้วบ่
ยังจ้ะ บ่ทันได้อยากปานใดจ้ะ
อะไร
คืออยากตำบักหุ่งไปซั่นแม่
ตำบักหุ่งผ่านไป
แม่กินไปจ้ะ
คุณแม่กินบ่ได้ เพราะว่านี่ดิ
อ๋อ โอ้ย ลืม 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 ลืม
ขอเวลาอีก เหลืออีก
กี่วัน
ได้มาแล้ว 3 วันนี้
7 วันใช่ไหมคะ อีก 4 วัน อุ๊ย
ตอนนี้ผัดผักอย่างเดียวค่ะ
ผัดปู
ผัดผักอย่างเดียวนะคะ
สุขภาพด้วยนะคะ
ผัดผักอย่างเดียว เด็กน้อยเขาโดนอัดเขาจะก็อะไร แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงจับค่ะ แดดก็ต้องคนละเอียด ทุกวันเลยค่ะ ถ้าแม่ไม่มาพวกเธอก็จัดไป
ได้ค่ะ
ไม่ทำก็ให้ทำ ให้ลดวันละครั้ง ให้เด็กเขามารดเองทีนี้
ใช่ค่ะ
เหลือตรงนี้ เหลือตรงนี้ เหลือตรงนี้สามแปลง พากันสูง วิทูลสายจวดกับบ่ทันเมือ พี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ คุณแม่มาฮอดแปลงผักแล้ว รดไปประมาณสองแปลง สามแปลง ต่อไปจั่งว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ